สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงปาฏิหาริย์วัตถุมงคลของหลวงพ่อพาน สุขกาโม วัดโป่งกระสัง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นายบุญยืนชูแก้ว อยู่ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีเรื่องราวที่น่าจดจำเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อพาน สุขกาโม เรื่องนี้เกิดขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2553 ตอนนั้นเป็นช่วงฤดูฝน แต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นเดือนอะไร เพราะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่น่าจะเป็นเดือนกันยายนหรือเดือนตุลาคมนี่แหละครับ เพราะเป็นช่วงที่ฝนตกชุก โดยปกติแล้ว ผมมีอาชีพทำไร่ และเลี้ยงวัวเป็นอาชีพหลักของครอบครัว ในวันเกิดเหตุวันนั้นผมไล่วัวของผมไปเลี้ยงที่เขื่อนวังเต้น ผมมีวัวประมาณ 20 กว่าตัว วันนั้นฝนเริ่มตั้งเค้าและตกหนักไม่มากนัก ผมมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ดูลักษณะแล้วก้อนเมฆลอยต่ำขนาดนี้ ฟ้าร้องขนาดนี้ อีกไม่นานฝนคงจะตกหนักแน่ ผมจึงไล่ต้อนฝูงวัวเพื่อหาที่หลบฝนในที่ร่มก่อน เพราะสัญชาตญาณของวัวแล้ว กลัวฝนไม่กลัวแดด ผมเริ่มไล่ต้อนฝูงวัวของผมกลับ แต่มีอยู่หนึ่งตัวไม่ยอมกลับ ยังมัวเพลิดเพลินอยู่กับการกินหญ้าอยู่ ผมจึงกางร่มไปยืนดูมันอยู่ใกล้ๆ ซึ่งเป็นระยะไม่น่าจะเกิน 3 เมตร เสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่าใกล้ๆกับตัวผม ผมก็ยังยืนดูวัวของผมอยู่ แต่ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงดังเปี้ยง ผมรู้สึกว่าใครมายิงปืนอยู่ใกล้ๆผม สักอึดใจเดียว วัวที่อยู่ตรงหน้าผม ค่อยๆย่อนขาหน้าแล้วล้มลงต่อหน้าผม ผมจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ วัวเริ่มหายใจแผ่วลงไป และตายในที่สุด นี่ฟ้าผ่าวัวผมหรือนี่ ผมพูดกับตัวเองอยู่ในใจ เสร็จแล้วผมก็ได้มาตามเพื่อนบ้าน เอารถกระบะบรรทุกใส่วัวกลับบ้าน เพื่อไปชำแหละต่อไป ในวันนั้นภายในตัวผมได้ใช้วัตถุมงคลของหลวงพ่อพาน เป็นพระปิดตาเสาห้า เนื้อผง ใต้ฐานฝังตะกรุดเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี จึงทำให้ผมรอดพ้นเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้ ขอขอบคุณบารมีหลวงพ่อพานที่ช่วยผม ขอบคุณจริงๆครับ